หนังสือพิมพ์เฟสไลน์นิว ชมรมฟุตบอล VIP ลาดละหง ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลเยาวชนผู้ปกครองรายได้น้อย สามสถาบันหลักจับมือพัฒนาเยาวชนรากหญ้าฟุตบอลไทย ระเบิดศึกเฟรนลี่แมตช์สี่เส้าพัฒนาเยาวชนเครือพันธมิตรรุ่น 13 ปี ศิษย์พระครูวุฒิกร จูเนียร์จอมแกร่งแห่งบางปะอิน ชมรมฟุตบอลลาดหลุมแก้ว FC เพชฌฆาตจอมฆ่านาทีบาป วิกตอรี่ยูไนเต็ด เจ้าหนูทีเด็ดจากเมืองกรุงเก่า นาคประดิษฐ์จูเนียร์สุภาพบุรุษทุ่งดอนเมือง ระเบิดเพลงแข้งแสดงฝีเท้าวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ สนามฟุตบอลวัดลาดละหง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา